สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอก ว้าวว้าวว้าววันนี้เราทำหมูยอสดๆใหม่ๆนะครับ
เตรียมไปแจกน้ำท่วมนะคะ
เดี๋ยวจะมารีวิวนะครั่บโอ้โห
นี นี่อะไร อันนี้อะไรกับอะไร
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับสูตรเด็ดนะครับผม
ดูสิว่ามันจะฟินขนาดไหนหมูยอร้อน
มามาเอา โอ้โหเทจวากโอ้โห น้ำลายร่วงเลยนะครับอือ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอือ สุดๆเลยนะครับนี่นะครับโอ้ย
ๆมานะคะหมูยอ
หมูยอที่เห็นเนี่ย เนื้อล้วนๆเลยนะครับมีพริกไทยดำนะครับโอ้ยอร่อยมากเลยหมดไปแล้วหนึ่งกิโลเมื่อกี้นี้
สดๆใหม่ๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมผลิตหมูยอ เพื่อที่จะไปแจกน้ำท่วมที่ชัยภูมินะคะ ตอนนี้เจ็ดร้อยกิโล
โอ้
นะคะ วันพฤหัสนี้เดี๋ยวเราไปกันที่ชัยภูมินะคะ ใครที่อยากเจอกาแฟกกอก ต้องตามนะคะ ต้องตามต้องตามมากินหมูยออร่อยๆด้วยกันนะคะ ตัวนี้เราทำเป็นสูตรพิเศษเลยนะคะทำเป็นหมูยอเกรด เอ ตัวนี้กึ่ง เอ แต่ว่าไม่ได้ใส่หนังนะคะ ปกติเกรด เอ เราจะใส่หนัง แต่ตัวเนี้ยเราไม่ได้ใส่หนังนะคะ
เป็นเกรด เอ เหมือนกันแต่ไม่แค่ไม่มีหนัง
ใช่ แต่ตัวนี้เป็นเกรดเอแต่ไม่มีหนังนะคะสังเกตจากพริกไทยนะคะ
อืม
เนื้อแน่นหนึบหนึบหอมพริกไทยมากๆนี่
นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับเนาะ นี่นะครับหมูยอนี่นะครับ ตอนนี้ก็เป่าลมให้แห้งก่อนนะครับ แล้วค่อยบรรจุใส่ถุงนะครับ ดูสิครับที่ที่เราเห็นนี่ก็คือ พริกไทยดำนะครับพริกไทยดำนะครับเนี่ย พริกไทยดำนะครับทำแบบสูตรเด็ดเลยนะครับ นี่นะครับผม โอ้ว้าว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 นะครับผม นี่นะครับสูตรเด็ดพิเศษนะครับหมูยอนะครับเจ็ดร้อยกิโลกรัมเตรียม ไปสมทบนะครับที่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดชัยภูมินะครับ นะครับไว้วันพฤหัสศุกร์เสาร์นี้นะครับผม ติดตามชมได้นะครับใน ช่องกาแฟกกอกของเรานะครับมาเป็นกำลังใจให้น้องกีน้องนิวกาแฟกกอกด้วยนะครับ เนาะอันนี้ก็ อดใจไม่ไหวแล้วนะครับน้องนิวมาเทน้ำยำยั่วๆนะครับ รัวๆเลยนะครับ ใครยังไม่เคยก็รีบสั่งได้นะครับ บริการส่งตรงถึงที่เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมสำหรับหมูยอของเรานะครับ สูตรเด็ดพิเศษพริกไทยดำนะครับแบบไม่มีหนัง ไม่มีหนังหมูนะครับตัวนี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับผมที่เราเห็นนี่ก็คือพริกไทยดำ ครับ
เอเนื้อล้วน
เนื้อล้วนนะครับเอเนื้อล้วนพริกไทยดำนะครับหมูยอ เวลาเคี้ยวเข้าไปเนี่ยนะครับพอเราโดนเม็ดพริกไทยดำมันจะ โอ้โหหนุบๆในปากเลยนะครับ เนาะ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ โอ้โหมามามาทานยำหมูยอกันนะครับยั่วๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับสวัสดีครับ